สวัสดีค่ะ เรียนคณะกรรมการ ผู้ประเมิน การขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพ ดิฉันนางสาวจารุรัตน์ บุญฤกษ์ ตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนวัดดอนไคลค่ะ โรงเรียนวัดดอนไคล สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขต 4 ตั้งอยู่ตำบลกลาย อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งมีนักเรียนทั้งหมด 245 คนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ เพื่อการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการค่ะ ดิฉันนะคะได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งในการแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ โดยการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ซึ่งดิฉันนะคะได้ดำเนินการตามขั้นตอนสามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ดิฉันได้วิเคราะห์สภาพปัญหาเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในรายวิชานี้ กับคณะครูกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งพบว่านักเรียนบางส่วนขาดความกระตือรือร้นในการเรียนการสอน ขาดความเอาใจใส่นะคะ เนื่องจากวิชาวิทยาการคำนวณ มีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะ เวลาที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็แค่ 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ซึ่งถือว่าน้อยมาก อีกทั้งคุณครูยังใช้วิธีการสอนแบบเดิมๆ ก็คือการบรรยายให้นักเรียนเป็นผู้ฟังอย่างเดียว ส่งผลให้นักเรียนเกิดความเบื่อหน่ายนะคะ เหตุผลดังกล่าว ดิฉันจึงคิดว่าครูจำเป็นจะต้องปรับวิธีการเรียน เปลี่ยนวิธีการสอน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ จากปัญหาดังกล่าวนะคะ ครูจึงได้ทำการศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับวิธีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ พบว่าวิธีการจัดการเรียนรู้แบบสืบเสาะหาความรู้หรือ 5E เป็นวิธีการที่เหมาะสมที่ทำให้การเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การใช้เทคโนโลยีอย่างรู้เท่าทันมีประสิทธิภาพค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ดิฉันนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนั้น คือการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างรู้เท่าทันและปลอดภัย โดยครูนะคะใช้วิธีการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ซึ่งเป็นรูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนได้รับประสบการณ์โดยตรง โดยการแสวงหาความรู้ได้ด้วยตนเอง สร้างสรรค์ความรู้ได้ด้วยตนเองจากการปฏิบัติ จนนักเรียนนะคะ ได้มีแนวทางในการแก้ปัญหาได้ด้วยตนเอง และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ กระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู ตามกระบวนการสืบเสาะหาความรู้ 5E เริ่มต้นจากการสร้างความสนใจให้กับนักเรียน ครูได้ใช้คำถามนะคะในการกระตุ้นนำเข้าสู่บทเรียน ซึ่งคำถามจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีสารสนเทศโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ให้นักเรียนได้ร่วมกันอภิปรายว่าเราใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอะไรบ้าง ใช้แอปพลิเคชันอะไรบ้างในชีวิตประจำวัน และมีแนวทางหรือการป้องกันภัยคุกคามที่จะเกิดขึ้นในการใช้เทคโนโลยีอย่างไรนะคะ ครูกับนักเรียนจะร่วมกันอภิปรายนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นักเรียนสามารถสร้างองค์ความรู้หรือประสบการณ์เดิมของนักเรียน ก่อนที่จะได้รับประสบการณ์ใหม่ๆ จากการจัดกิจกรรมที่คุณครูจะจัดกิจกรรมในลำดับถัดไป ในขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนในการสืบเสาะหาความรู้ หรือการสืบเสาะหาข้อมูลนะคะ ขั้นตอนนี้คุณครูจะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย โดยคุณครูมีใบงานให้นักเรียนโดยใส่ใน Google Drive หรือเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ศึกษาข้อมูลได้ด้วยตนเองจากอินเทอร์เน็ตนะคะ กิจกรรมนี้เป็นการสร้างองค์ความรู้เบื้องต้นให้กับนักเรียน เพื่อที่จะให้นักเรียนได้ร่วมกันอภิปรายแนวทางในการแก้ปัญหาในลำดับถัดไปค่ะ หลังจากที่นักเรียนกับคุณครูได้ร่วมกันอภิปรายถึงภัยคุกคามกันแล้วนะคะ ครูก็ได้ให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอเรื่องการตั้งรหัสผ่าน หลังจากที่เราดูคลิปกันแล้วนะคะ ครูกับนักเรียนร่วมกันอภิปรายกันอีกครั้ง ซึ่งขั้นตอนนี้จะทำให้นักเรียนเชื่อมโยงประสบการณ์ใหม่ ซึ่งในคลิปนะคะจะเป็นการตั้งรหัสผ่าน เป็นการตั้งรหัสผ่านอย่างไรไม่ให้โดนภัยคุกคามหรือการโดนแฮ็กข้อมูลค่ะ หลังจากนั้นนะคะ คุณครูก็ได้ทำกิจกรรม ซึ่งกิจกรรมนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่ 3 เป็นการอธิบายและหาข้อสรุป คือกิจกรรมปลอดภัยใช่เลย เป็นกิจกรรมที่คุณครูให้นักเรียนได้ตรวจสอบรหัสผ่านของตนเอง ว่ามีความเสี่ยงต่อภัยคุกคามไหม ถ้ามีความเสี่ยง มีความเสี่ยงอยู่ในระดับใด จากการที่นักเรียนดูคลิปนะคะ ก็นักเรียนก็จะรู้แล้วว่าการตั้งรหัสผ่าน สมมุติถ้าตั้งเลขรหัสผ่านง่ายๆ 1 2 3 4 หรือข้อมูลส่วนตัว ก็จะทำให้เกิดความเสี่ยงต่อภัยคุกคามมากแค่ไหนนะคะ ขั้นตอนนี้คุณครูได้ให้นักเรียนยกตัวอย่างเกี่ยวกับรหัสผ่านของตนเอง ทั้งคนที่ตั้งรหัสผ่านได้แข็งแรง ยากต่อการแฮ็กข้อมูล หรือนักเรียนที่มีความล้มเหลวในการตั้งรหัสผ่าน ตรงนี้นะคะ คุณครูก็จะเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แลกเปลี่ยนกัน ซึ่งเชื่อมโยงไปสู่ประสบการณ์ใหม่นะคะ ซึ่งนักเรียนและเพื่อนก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับการตั้งรหัสผ่านนะคะ และสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของตนเองได้ค่ะ หลังจากที่นักเรียนได้อธิบายตรงนี้แล้ว ครูก็ได้สรุปความรู้เบื้องต้นให้กับนักเรียนนะคะ เกี่ยวกับการตั้งรหัสผ่าน ซึ่งจะมีแนวทางในการ แก้ไขและมีการตั้งรหัสผ่านให้ปลอดภัย หลังจากนั้นนะคะ เป็นการขยายความรู้ ซึ่งการขยายความรู้หน้าที่นี้ คุณครูจะได้มอบหมายให้นักเรียนทำใบกิจกรรม ซึ่งเป็นใบกิจกรรมที่อยู่ใน Google Drive ของตนเองนะคะ ชื่อใบกิจกรรมว่า รู้ทันห่างไกลภัยคุกคามนะคะ ซึ่งจะเป็นใบกิจกรรมมีทั้งหมด 3 สถานการณ์ ให้นักเรียนได้วิเคราะห์ประเมินสภาพปัญหา ว่าพฤติกรรมใดบ้างที่เป็นความเสี่ยงต่อภัยคุกคาม และมีแนวทางในการแก้ปัญหา เพื่อให้ตนเองห่างไกลจากภัยคุกคาม หรือการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยได้อย่างไรค่ะ ซึ่งขั้นตอนนี้นะคะเป็นการขยายความรู้ นักเรียนสามารถใช้เทคโนโลยีนะคะ มาตอบแบบ ใบความรู้ได้อย่างหลากหลาย คุณครูไม่ปิดกั้นนะคะ นักเรียนสามารถ ตอบคำถามใน Google Document หรือ Google เอกสารของคุณครูได้เลย นักเรียนบางคนอาจจะดาวน์โหลดเอกสารของคุณครู แล้วมาทำในโปรแกรม Microsoft Word และส่งกลับไปให้คุณครู เพื่อที่จะให้คุณครูได้ทำการตรวจสอบและประเมินต่อไป ตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีได้อย่างหลากหลาย คุณครูไม่ได้ปิดกั้น ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ จะเป็นขั้นตอนการประเมินความรู้ ซึ่งครูจะตรวจใบกิจกรรมที่นักเรียนส่งมา 100% หลังจากนั้นคุณครูก็จะได้ให้ข้อมูลสะท้อนกลับไปใน Google Drive เหมือนเดิมนะคะ เพื่อให้นักเรียนปรับปรุงการทำงานของตนเอง คุณครูจะแสดงความคิดเห็นไปในใบงานของตนเอง ว่าวิเคราะห์ครบถ้วนแล้วหรือไม่ ขาดประเด็นใดบ้างนะคะ และที่สำคัญเลย คุณครูจะมีการประเมินผลทางด้าน KPA ตามหลักฐานที่แนบผลการเรียนรู้ดังกล่าวไปแล้วนะคะ ซึ่งการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ นี้นะคะ บรรลุผลได้ทั้งด้าน K ความรู้ในการวิเคราะห์สถานการณ์ P การใช้เทคโนโลยี และ A ตระหนักถึงจริยธรรมคุณธรรมในการใช้เทคโนโลยีค่ะ ขอบคุณค่ะ